สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นำพ่อแก่มาให้ชมกันครับ นี่นะครับ พ่อแก่ บรมครูนะครับ ท่านเป็นบรมครู แห่งวงการนาฏศิลป์นะครับ คู่กับองค์พ่อพระพิราพนะครับ แต่นี้ผมนำมาอุดมวลสารนะครับ นี่คือตัว สีขาวๆที่ คุณผู้ชมเห็นนี่คือมวลสารนะครับ ผมเอาพ่อแก่มานะครับ มาอุดไว้นะครับ แล้วก็ฝังนะครับ ฝังแร่เหล็กน้ำพีนะครับ นี่นะครับ แร่เหล็กน้ำพี แม่เหล็กดูดติดนะครับ นี่ครับ นี่ครับนำมาให้ชมครับ ลองทำดูครับ ลองทำดู ทำมือครับ นี่นะครับ